<laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะหม่ามี้เหรอลูกไหนพูดใหม่สิ
ไหนพูดหมามีใหม่สิลูก
หม่ามี้
หมามี หมามี
อัญญาอัญญาอัญญาดื่มน้ำแล้วก็ อย่างนี้สิ ได้ไหม เออได้ปะล่ะ ดื่มน้ำแล้วก็ อย่างนี้ให้หน่อย
แล้วทำอะไรนะไปดูดิ ไอ้ว่าไป
<laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะหม่ามี้เหรอลูกไหนพูดใหม่สิ
ไหนพูดหมามีใหม่สิลูก
หม่ามี้
หมามี หมามี ไหนพูดหน่อยสิลูกเมื่อกี้ยังพูดเลย
หม่ามี้ หม่ามี้อยู่ไหน คนไหนหม่ามี้คะ อาจุ้ยตุ้ยไหม หม่ามี้
ไหนพูดหมามีสิลูก หมามี อ่ะอัญญามาดีกว่า อัญญา
ทำไมน้ำมาถึงกระเด็นมาถึงนี่ล่ะลูก
อัญญาพูดหมามีหน่อยสิลูกหมามี หมามี หมามี อ่ะพูดหมามีแบบพ่อพ่อไหนพ่อพ่ออยู่ไหน
หม่ามี้
หมามี หมามีไหนพูดสิ
ไหนคนไหนอัญญา คนไหนอัญญาคะ มันกินคำใหญ่จังอะลูก เออมันใหญ่ไปค่อยๆกินคำเล็กๆค่ะ อ่ะหยิบหยิบ ทำไมในบิ๊บมีมดด้วย จุ้ย
พอไม่ได้ถ่ายแล้วไม่พูดเลย
อุ้ย อัญญาดู ไม่ใช่ค่ะ อัญญา ไม่ใช่ค่ะ มีอะไร ไปไหนอ่ะ ไอวาคะ ไอวา ไอวาคะ มองอะไรอยู่คะเนี่ย แบบนี้หนูจะเดินได้ไหมคะอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย อัญญาอัญญาอัญญาดื่มน้ำแล้วก็อย่างนี้สิ ได้ไหม เออได้ปะล่ะ ดื่มน้ำแล้วก็ อย่างนี้ให้หน่อย อะไร อะไรของเราอ่ะ <laughs> เก่งอะทำอีกได้ไหมคะ ชุดหนูสีเดียวกับย่าข้างหลังเลย อะไรเมื่อกี้เขาทำอะไร อะไรเดี๋ยวนี้อัญญา เราจะกินแต่น้ำเหรอ ปิดได้เปล่า ลูกแก้มมี อะไร อะไรคะ กินไม่ไป เอ้ยอัญญาสวัสดีค่ะ อัญญาจุ๊บ อัญญา อัญญาลินอัญญาจุ๊บ โอ้ย ไม่เอาไม่ทำเหรอ โอเคก็ได้ก็ได้ไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่ทำ เอาทำอะไรอะทำอะไรคะจะออกเหรอ จะออกเหรอ โอเคขอก่อนขอก่อน อ๋อโอเคออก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  ออกละ
เออดูยืนดีดีดีไปไปไปอยู่ใกล้ๆน้อง
อัญญา ใครคะ เจเลอร์เหรอ อัญญา กลัวเหรอ
กลัวเหรอฮะ ไม่เคยเห็นไทเลอร์ ไทเลอร์ไง พืชบีบี้ไง เออ
อืมมัมเขามัมมัมอยู่ เขามัมมัมอยู่ใครมัมมัมอยู่คะชี้สิ อัญญาใครมัมมัมอยู่คะชี้สิ
โอ้ไทเลอร์ทำอะไรนะไปดูดิ ไอ้ว่าไป เออ